สวัสดีครับ มาตามสัญญานะครับสำหรับสูตรน้ำซีฟู้ดราดปลานึ่งมะนาว สูตรเครื่องเทศสับ หอมอร่อยมากๆ สูตรนี้รสชาติจัดจ้าน เดี๋ยวไปชมกันว่าวิธีการทำรวมถึงส่วนผสมมีอะไรบ้าง ไปเลยครับ ส่วนที่จะทำน้ำมะนาวนะฮะแล้วก็มาดูเลยฮะก็จะเป็น น้ำปลา 80 กรัม น้ำมะนาว 70 กรัม น้ำเปล่า 70 กรัม หรือถ้าผู้ชมจะใช้เป็นน้ำที่นึ่งปลาก็ได้นะครับ แต่ว่าผมใช้เป็นน้ำเปล่าหรือว่าน้ำอุ่นเนี่ยนะฮะ จะได้ใสๆนิดนึงนะครับ จะได้ไม่ขุ่นเวลาราดลงไปได้สวยๆนะครับ แล้วก็เป็นน้ำตาลปี๊บ 40 กรัม ผงชูรสครึ่งช้อนชา ผงปรุงรสจะหมูจะไก่ก็ได้นะครับ ครึ่งช้อนชา แล้วก็เครื่องเทศก็จะเป็น พริกขี้หนูสวน 25 กรัม พริกจินดาแดง 25 กรัม เพิ่มเติมได้ตามชอบนะครับ ความเผ็ด แล้วก็จะเป็นกระเทียม เป็นกระเทียมจีนนะครับ 25 กรัม และรากผักชี 2-3 รากนะครับ อันดับแรกเราก็จะนำปลาของเราไปนึ่งก่อนเลยนะครับ นำปลาลงซึ้ง ใช้เป็นขิงต้นหอม วางลงไปนิดนึงนะครับจะยัดลงไป ดับคาวแล้วก็เพิ่มความหอมให้กับปลานะครับ ปลาเราจะได้ไม่มีกลิ่นนะครับ นี่นะครับ เราก็นำปลามานึ่งเลยนะครับ ใช้ไฟร้อนจัดเลยนะครับท่านผู้ชม ปลาไซส์นี้เนี่ยครับนึ่งอยู่ที่ 12 นาที ปิดฝาครับ ระหว่างรอนี้เราก็จะไปทำน้ำมะนาวที่จะราดลงไปบนตัวปลานะครับ ไปครับ พอเราได้เครื่องนะครับที่สับ เอาพอจะหยาบนะท่านผู้ชมอย่าละเอียดมากนะครับแล้วก็ลงเป็นน้ำนะครับ แล้วก็ลงเป็นน้ำตาลปี๊บนะครับ 40 กรัม พอได้แล้วเราก็ปิดไฟเลยครับ ลงเป็นน้ำปลาครับ น้ำมะนาวครับ ผงชูรส ผงปรุงรส ละลายรสชาติให้เข้ากันครับ แล้วก็มาลงเป็น เครื่องของเราเลยนะครับ นี่นะครับ น้ำมะนาวเราก็จะใส่นะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมเลือกใช้เป็นน้ำที่นึ่งปลานี้นะครับ ก็จะมีความหอมความนัวแต่ว่าตัวน้ำมะนาวเนี่ยก็จะขุ่นหน่อยนะครับ12 นาทีเช็คกันนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ได้แล้วนะครับ นี่ใช้เป็นจานที่เป็นตัวปลาอย่างนี้นะครับ ปลาทับทิมนี่แบบตัวใหญ่กว่าจานเลยนะฮะท่านผู้ชม ราดลงไปครับ รับรองว่าแซ่บแน่นอนท่านผู้ชมเราก็มาลงเป็นกระเทียมแผ่นนิดนึงครับ มะนาวแว่น สักหน่อยครับ ผักชีสัก 2-3 ยอดนะครับนี่ท่านผู้ชม ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับลองเอาไปทานดูนะครับสำหรับเมนูปลาทับทิมนึ่งมะนาวแซ่บๆเลยนะครับ เครื่องเทศนี่สับเอานะครับท่านผู้ชมจะอร่อยมากๆนะครับชมคลิปแล้วชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามให้ด้วยนะครับ EP นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ